โอเคครับ ครบครับ พร้อมเดินทางครับ
ครบครับครบครับ
ปั๊บนี่เขาจะบอกครับว่าจะพายยังไงนั่งยังไงอะไรยังไงทำตัวแบบไหน
ค่ะ
ครับเวลาลงแก่งก็จะมีวิธีการแนะนำให้อยู่ครับ
อ๋อ เนี่ยแนะแนะแนะ
เหมือนขึ้นเครื่องนะครับ
แนะนำตอนนี้เลย
นั่งทางนู้นนะครับ
นั่งก้มไปอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผมเดี๋ยววิธีการนั่งคือนั่งอย่างนี้นะฮะลองลองลองนั่งได้ครับ นั่งเอาขาไว้ข้างในครับ
บอกว่าเคยล่องมา
ประมาณนี้ฮะวิธีการการกำไม้พายครับ กำหัวไม้พายนะครับ
อย่างเงี้ยเหรอ
ครับผมทางนู้นก็กำถูกต้องครับอย่างเงี้ยฮะ ก็กำอย่างนี้ฮะ
อ๋อ
เวลาลงแก่งนะครับผมจะบอกว่าเก็บพายจับเชือก เก็บพาย
พายแล้วก็จับเชือก
มือที่ว่างครับจับเชือกจับเชือกงี้นะฮะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเวลาลงแก่งใหญ่ๆอ่ะมันแพมันอาจจะไปโดนก้อนหินหรือว่าโดนไม้นะครับเราเราไม่ต้องเอาไม้พายไปค้ำก้อนหินนะครับเพราะว่าแรงปะทะสู้ไม่ได้อยู่แล้วเรายก
อืม ตามน้ำ
ยกแขนยกขาเราหลบก้อนหินหรือว่าเวลาเจอไม้เราก็แค่หมอบแค่นั้นนะฮะ
อืม ค่ะ
ไม่มีอะไรครับ
ค่ะ
ว่ายน้ำเป็นทุกท่านใช่ไหมครับ
ไม่เป็นค่ะ
อ่าไม่เป็นสมมติถ้าตกถ้าตกนะครับพยายามเอาตัวเองเข้าฝั่งให้เร็วที่สุดครับพยายามจะเกาะจะเกาะแพช่วงแก่งนะครับเพราะว่ามันมันจะพาเราไปอัดกับก้อนหินได้
อืม
ก็อีกถ้ามันหล่นก็ เอาขาลอยไปตามน้ำนะฮะ สมมติว่าน้ำไหลทางนู้นเราก็ลอยลอยตัวครับเอาขาไปยังไงฮะให้ขนาดพื้นน้ำมากที่สุดเพราะว่าถ้าถ้าเรา แนวตั้งเนี่ย ตรงไหนมีแก่ง ก้อนก้อนหินมันจะเยอะ ก้อนเอ่อแข้งเราจะแตกได้
อืม
ครับผมอย่างอื่นแล้วเจ้าหน้าที่จะช่วยขึ้นเองครับเวลาหล่นนะฮะ ก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวนั่งข้างละสามแล้วก็นั่งตรงกลางหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับแบ่งน้ำหนักให้พอๆกันนะครับ ครับเดี๋ยวลงเลยครับผม ขวาพาย
ขวา
ขวาพาย
ขวาจ้ำเลยนะครับ
ขวาขวา
ขวา
คุณนั่นแหละคุณนั่นแหละ
ซ้ายพร้อมกัน
ขวาซ้ายพร้อมกันพี่เอกวัฒน์
ขวาพาย
ขวาซ้ายพร้อมกัน
ถ้าเรือมันเอียงมาข้างใดข้างหนึ่งครับเดี๋ยวผมก็จะใช้บอกว่าข้างไหนพายข้างไหนพายนะครับ
รู้แล้วเอ๊ะ หน้าไปดีว่าเปียกก่อน
ใช้สัญชาตญาณนะครับถ้ารู้สึกว่าถ้ากลัวก็จับเชือกนะครับ เวลาจับเชือกก็โน้มตัวเข้าในแพหน่อยนะครับ เวลามันเหวี่ยงมันอะไรมันจะได้ไม่ตกแพนะ
เอา จิ๊ดแจ๋วจิ๊ด
ไปพร้อมกัน
ขวาไป
ครับ
เป็นยังไงครับ
สำหรับข้างหน้าครับอีกร้อยเมตรนี่น้ำค่อนข้างเริ่มจะเชี่ยวกรากแล้วนะครับ ก็ พร้อมนะครับ ลุยครับ
โอ้โหพี่เอกไม่กรี๊ดเลยโอ้เก่งเลย
กัดฟันลิ้นแทบขาด
ไหนบอกไม่กรี๊ด
ไปไปไป กลับหลัง
ปล่อยปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันกลับหลังก็ปล่อยมันปล่อยปล่อยอย่าพี่ปล่อยเดี๋ยวให้มัน
โอ้ย ขณะนี้เราก็ได้หมุนเป็นสามร้อยหกสิบองศานะครับ เราไม่สามารถ
พี่บอกพายล้มมีใครพายล้ม
ได้ เนื่องจากน้ำมันเชี่ยวกราก เหมือนพายุที่บ้าคลั่ง จาก หิน มองดูข้างหลังไป เราจะผ่านตรงนี้ไปได้หรือไม่
บอยดูดิส้มนู่น ถ่ายมาได้ถ่ายมาได้ ถ่ายไป
ครับบรรยากาศข้างหน้าครับสวยงามมากครับ ยังเห็นไอหมอกเป็นบนภูเขาอยู่เลยนะครับ สำหรับใครที่จะมาล่องแก่งลำน้ำว้านะครับที่อุทยานแห่งชาติแม่จริมนะครับรับรองไม่ผิดหวังครับ ครับไปต่อครับ
ไม่พี่เอ๋เข้ามาอยู่ในเรือเว้ย พี่เอ๋ลงมาทำไมวะเนี่ย
ตลกบนหดนะ
ไปครับ
จริงไหม
ไปครับไป
ที่นี่ โดดลงเล่นน้ำได้ครับ ไปแล้วนะครับ
ตามสบายครับ
กินน้ำแล้วครับ
ปล่อยให้ไหลออกมาทางกลางก็ได้ครับ
ถ้าไม่ไหวอะบอย
ไม่ว่ายก็ลอยฟรีสไตล์ครับ
ลอยไปป่ะ
อ่า
ผมตามแพ้ไม่ทัน
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าต่อไปข้างหน้าก็นิ่งแล้วไม่มีอะไรครับ เพราะว่า
แพ้ไปดีกว่าบอย
ถ้าเกาะปุ๊บเกาะด้านนี้ปุ๊บเราจะพาไปอัดด้านนี้นะครับ
อ้าวเหรอ
ปล่อยปล่อยก็ได้ครับ
อันนี้ทิ้งแล้วนะคะ ทิ้งค่ะ
พยายามลอยออกทางเลยนะ
อย่าไปเข้าแก่ง
เข้าแก่งปลามันมีต้นไม้
ขวดน้ำแขวน
กินน้ำไหม ส่งน้ำไม่ให้
กินในนี้เลย
เอาเอาเอา
สุดยอดครับ
นอนลอยไป
พาย
คอคอเขา
ในน้ำนี่ไม่มีตัวอะไรใช่ไหมครับ
มีครับในน้ำมีแน่ครับแต่เป็นปลาครับ
อนาคอนด้า
ถ้าตอดก็รู้
เอาป่ะ
ฮะ ได้ได้ได้ฮะ
ปลาปลาไหลไฟฟ้า
เอา
โอ้โหมันจะกินยังไง เอาหัว
ได้ก็ลอยไปเฉยลอยธรรมดา
เล่นไปเรื่อยครับเรารอ
เออลอย
เรืออย่างเดียวครับ
เอาดิ
ครับ เราพ้นช่วงแก่งมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของน้ำนิ่งๆครับ เราสามารถลงมา ว่ายน้ำครับ ตอนนี้สังเกตจากเสียงผมได้ครับ ผมเหนื่อยมากครับ <coughs> สนุกจริงๆครับ ลำน้ำว้าเย็นเฉียบเลย จะแข็งแล้วครับ ครับ เดี๋ยวไว้พบกันครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะไปสำรวจโขดหินข้างหน้านะครับ เห็นพี่เขาบอกว่ามีหีบสมบัติเก่าอยู่ เผื่อเราจะรวยครับทริปนี้
ว้าย โอ้ย พักเหนื่อยก่อนไหม โอ้ย เล่นเป็นเด็กแล้วเนี่ย เหนื่อยดีเหมือนกัน ในวัยสี่สิบ
<laughs>
น้ำต้องนำได้ปะ
อ่ะเอาเริ่มครับ
ก็สำหรับในวันนี้นะครับ เราก็ได้มาล่องแก่ง ท่ามกลางธรรมชาติป่าไม้สีเขียวสวยงาม สองริมข้างทางเต็มไปด้วยไร่ข้าวโพด <laughs> ที่อุทยานแห่งชาติแม่
จริมครับ
จันริมครับไม่ใช่แม่จิมนะจันริม
เออ
<laughs> ก็หลังจาก
แม่น้ำว้าแม่น้ำว้า
นี้ก็จะมีรถมารับเรากลับที่พักแล้วเราก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับ ก็ พบกับเราใหม่ในทริปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ลาสวัสดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
<laughs>